อุปนิสัยของคนเกิดปีวอก ธาตุกำเนิดคือธาตุทอง คนเกิดปีวอก หรือปีลิง เป็นซุปเปอร์ฮีโร่ที่ไม่ได้สวมหน้ากาก ชอบต่อสู้เพื่อความยุติธรรม ทำให้คุณเป็นที่นับถือของคนรอบข้าง จิตใจคุณละเอียดอ่อนและเห็นใจในความทุกข์ของคนอื่น ไม่ชอบง้อใคร ชอบเข้าสังคม หัวไว และชอบเรื่องตื่นเต้นท้าทาย คุณไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย อยู่นิ่งกับใครเขาไม่เป็น มีปฏิภาณไหวพริบ ตัดสินใจดี เมื่ออยู่ในสถานการณ์คับขัน ก็รับมือได้อย่างฉลาด และทันท่วงที เวลาคุณอยู่กลางวงสนทนา คุณมีอารมณ์ขัน สรรหาเรื่องมาคุยได้อย่างไม่รู้จบ จนบางทีก็เกินหน้าเกินตาคนอื่น คุณเป็นคนที่ใจดี คอยสร้างเสียงหัวเราะให้เพื่อนฝูง คอยรับฟังความกังวลและปัญหาของพวกเขา ในเรื่องความรัก คุณเป็นคนมีชีวิตชีวา แต่ขี้เบื่อ ความสัมพันธ์สั่นคลอน คุณจะแก้ปัญหาด้วยการหลีกหนี ในวัยเด็ก คุณช่างจินตนาการ มีหัวประยุกต์ดัดแปลง ช่างพูด ช่างเจรจา และตื่นเต้นกับสิ่งต่างๆได้ง่าย คุณเป็นพ่อแม่ที่น่ารัก คอยรับฟังเรื่องที่ลูกสนใจ และอดทนต่อความผิดพลาดของลูก จุดเด่นของคนเกิดปีวอก รักความสามัคคี ชอบแก้ปัญหาให้ผู้อื่น มีความฉลาดหลักแหลมแกมโกง แฝงด้วยความน่ารัก พูดเพราะน่าเอ็นดู จุดอ่อน ชอบแกล้งคนอื่น มักถูกมองไม่ดี เพราะความรักสนุก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง Mutelu Channel ด้วยนะครับ